ชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวกันหน่อยค่ะ ชวนไปเที่ยวงานประเพณีสุดยิ่งใหญ่ระดับประเทศนะคะ อย่างงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ งานประเพณีหนึ่งเดียวในโลก ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะ ปีนี้จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมภายในงานก็อัดแน่นมากๆเลยค่ะ งานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนเป็นงานบุญที่จัดขึ้นเพื่อสืบทอดวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามมาอย่างยาวนานนะคะ จนกลายเป็นเอกลักษณ์ประจำท้องถิ่นของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย และมีชื่อเสียงในระดับโลกค่ะ ซึ่งผสมผสานความเชื่อ ศิลปะวัฒนธรรม และความสนุกเอาไว้อย่างลงตัว มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติมาร่วมชมขบวนแห่หน้ากากผีตาโขนสุดตระการตามากมายเป็นประจำทุกปีโดยงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่ว่าการอำเภอด่านซ้าย และวัดพลชัยอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยค่ะ สำหรับวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นพิธีเบิกพระอุปคุต วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันแห่พระเวสสันดรเข้าเมือง หรือขบวนแห่ผีตาโขนและวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นพิธีแก่กันหลอนและทำบุญฟังธรรมะ วันนี้จะไม่ได้มีการละเล่นผีตาโขนนะคะ
ห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดนะครับ
ห้ามพลาดจริงๆ
ต้องไปกันนะฮะ ไปเห็นความยิ่งใหญ่ของงานประเพณีบุญหลวงครับ และการละเล่นผีตาโขนด้วยตาคุณเองสักครั้งนะครับ ย้ำอีกครั้งนะฮะ ปีนี้จัดขึ้นครับระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ มิถุนายนนะครับ ณ หน้าที่ว่าการอำเภอด่านซ้าย และวัดโพนชัยอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ สอบถามข้อมูลได้ที่ททท.สำนักงานเลย โทรศัพท์ครับ ศูนย์ สี่ สอง แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง และ ศูนย์ สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้า และ Facebook ครับ ททท.สำนักงานเลยฮะ ที เอ ที เลยออฟฟิศ